มาอีกแล้วนะครับมิตรนะแต่ว่าเป็นมิตรจอจานอีกแล้วครับมิจฉาชีพนะรูปแบบใหม่อีกแล้วนะครับก่อนหน้านี้มีการหลอกให้กดลิงก์กดอะไรต่างๆนะครับแต่คราวนี้เนี่ยเป็นหลอกให้โหลดแอปดูดเงินมาไว้ในโทรศัพท์มือถือของเราเลยนะครับผู้ที่ออกมาเตือนไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับก็คือทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาเตือนมาเลยนะครับให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังแอปพลิเคชันดูดเงินนะครับซึ่งตอนนี้กำลังระบาดหนักเลยนะครับทั้งทางโทรศัพท์นะครับทาง
ครับ มิจฉาชีพอืม ครับ อืม
ไลน์ หรือ เอส เอ็ม เอส มีการแนบลิงก์มาให้เรากดโหลดโปรแกรมนี้เข้าไปครับ โดยพันตำรวจโทหญิงนพวรรณปัญญานะครับรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท่านได้ออกมาให้ข้อมูลนะครับบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมีประชาชนได้รับความเสียหายจากการถูกหลอกให้ติดตั้งแอปพลิเคชันดูดเงินเข้าแจ้งความอย่างต่อเนื่องซึ่งมิจฉาชีพออนไลน์จะติดต่อประชาชนผ่านช่องทางต่างๆนะครับทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ ไลน์ เอส เอ็ม เอส และจะมีการแนบลิงก์มาเพื่อหลอกให้มีการติดตั้งโปรแกรมควบคุมโทรศัพท์ระยะไกลนะครับและก็มีการดูดเงินในบัญชีของเราไปนะครับโดยหลักๆแล้วเขาจะใช้บนพื้นฐานอยู่บนสามวิธีก็คือหลอกว่าเป็นหน่วยงานภาครัฐนะครับบอกว่าเป็นกรมที่ดินบ้างอ้างว่าสำรวจผู้เสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอ้างโน่นอ้างนี่นะครับกรมสรรพากรก็เคยมีนะครับอ้างว่าคืนภาษีหรือว่าตรวจสอบภาษีประจำปีหลอกว่าเป็นการไฟฟ้าและการประปานะครับบอกว่าโอนเงินค่าบริการส่วนเกินคืนนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนอุปกรณ์ให้ฟรีนะนั่นก็คือ กลุ่มวิธีแรกนะครับ
ครับ
วิธีต่อมาก็คือหลอกว่าเป็นหน่วยงานภาคเอกชนนะครับอย่างเช่นบอกว่าเป็นสายการบินนะครับบอกว่าจะได้ตั๋วเครื่องบินฟรีนะหรือเป็นผู้โชคดีได้รับของของขวัญหรือของรางวัลต่างๆหรือหลอกว่าเป็นบริษัทขายอุปกรณ์
อืม
ไอ ที ชื่อดังแล้วมีโปรโมชั่นลดราคาสินค้าก็มีนะฮะ
อืม อ่ะ วิธีที่สามฮะ อันนี้อาจจะงงๆนิดหนึ่งเขาบอกว่าหลอกให้เกิดความสงสัย คือได้ message ได้ข้อความแล้ว เอ๊ะ เรายังงงเลยนะ มิจฉาชีพก็จะส่งข้อความในเชิงหาเรื่อง จู่ๆนะฮะ เราได้รับข้อความว่า อ่า ทำให้เราเนี่ยมีความสงสัยกระวนกระวายใจ เช่น เธอทำแบบนี้กับเราได้อย่างไร
อ้าวอยู่ๆก็โดดมาอย่างนี้เลย
อยู่ๆ คนส่งข้อความอย่างนี้ เรา ฉันไปทำอะไรเธอ
ใครวะเลยอยากจะติดต่อกลับไปอ่า
ใครอ่า ก็เลยพยายามที่จะรีเช็คกลับไป บางคนส่งมาว่าไม่รู้ตัวเหรอว่ามีคลิปหลุด
เอา
อ้าว ทำตัวแบบนี้น่าโดนประจานให้อาย แล้วก็ส่งลิงก์มาให้เราดู เอ๊ะ เราก็
อ่า
เอ๊ะ ฉันเหรอ เอ๊ะ ใครเอารูปฉันไปใช้หรือเปล่า ฉันก็กด
อ๋อ
ลิงก์เข้าไปดู พอกดเข้าไปเท่านั้นแหละฮะถูกดูดเงินหมดบัญชีฮะ
เรียบร้อย โอ้ต้องระมัดระวังเลยจริงๆนะครับเพราะเป็นแบบนี้แหละนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงเน้นย้ำให้ประชาชนรับข้อมูลอย่างมีสติไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนเพื่อจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อและได้มีการจัดทำแบบทดสอบนะครับที่เรียกว่าไซเบอร์วัคซีนนะครับมีอยู่
อืม
สี่สิบ ข้อเพื่อเป็นการส่งเสริมนะครับสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนทางนี้ก็สามารถติดตามข้อมูลเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้เลยนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เตือนภัยออนไลน์ ดอท คอม คำว่าเตือนภัยออนไลน์เนี่ยพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับและทาง Facebook เตือนภัยออนไลน์นะครับหรือจะขอคำแนะนำได้ที่สายด่วน หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หรือที่ศูนย์ พี ซี ที ก็ได้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก สาม ศูนย์ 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 นะครับ นั่นคือกรณีกรณีที่ยังไม่ถูกหลอกนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมพลาดท่าเสียทีไปแล้วนะครับ ถูกหลอกไปแล้ว ก็สามารถติดต่อธนาคารของตัวเองได้เลย เพื่อทำการระงับบัญชี โดยธนาคารเขาจะออกที่เรียกว่า Bank ไอ ดี นะครับเขาจะส่งมาให้ทาง เอส เอ็ม เอส แล้วขอให้ผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจโดยเร็ว โดยไม่ต้องคำนึงถึงท้องที่ที่เกิดเหตุนะครับ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หรือจะแจ้งความออนไลน์ไปได้นะครับ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมีสติจริงๆนะครับ ตำรวจเขาฝากบอกไว้เลยนะครับว่าไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนครับ
อืม อืมนะฮะจากเรื่อง